หืม วันนี้มีอะไรกินเหรอจ๊ะลุงชาร์ต
<laughs> วันนี้มีผัดกะเพราไข่เจียวแล้วก็แกงจืดวุ้นเส้น
โอ้ หืมต้มจืดวุ้นเส้นของโปรดหนูเลยนะคะเนี่ย
จ้างั้นต้องกินกันเยอะๆนะจะได้มีแรงทำงานกัน
จ้าลุง
ค่ะลุง
ไปตักข้าว
ชื่อมา อ่ะเรียบร้อย
ขอบคุณจ้ะลุง
จ้า
หนูขอเบิ้ลไข่เจียวได้ไหมจ๊ะ
มา โอ้ได้เลยงั้นเอาไข่เจียวไปก่อนเลย อ่ะหนึ่งใบ
ขอบคุณค่ะ
สองใบ อ่า ผัดกะเพรามาเปิ้ลเบรกช้อน
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
อ้าวผู้จัดการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ นี่กำลังจะกินข้าวกันเหรอ ใช่ค่ะ ผู้จัดการจะทานด้วยกันไหมคะ ไม่จ้ะ กินกันเลย เดี๋ยวฉันต้องขึ้นไปทำงานต่อ งั้นกินกันให้อิ่มนะ ฉันไปละ ค่ะ
พวกหนูกินกันไปก่อนนะ
อ้าว ลุงไม่อยู่กินด้วยกันเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวลุงมาจ้ะ
ก็ได้ค่ะลุง รีบมานะคะ พวกหนูกินหมดไม่รู้ด้วยนะ
จ้ะอ่ะนุชตักวุ้นเส้นไปเลยนะ
ค่ะลุง พอยังเนี่ย กินถึงพรุ่งนี้เลยมั้ง นี่ของโปรดฉัน นี่เต็มถาด กินหมดเหรอ หมด
อืม อืม
ลุงชัดนี่ฝีมือดีไม่มีตกเลยเนาะ
ใช่ อร่อยแถมให้เยอะด้วย
รีบกินเถอะอย่ามัวแต่คุยกันเดี๋ยวเข้างานไม่ทัน
จ้า
เชิญค่ะ
ผู้จัดการครับ ผมมาเบิกเงินค่าอาหารครับ
ได้สิ แล้วงบเท่าไหร่ล่ะ
ทั้งหมดห้าสาขา สาขาละหนึ่งหมื่นบาทต่อเดือน เป็นเงินห้าหมื่นบาทครับ
อ่ะ เอาไปสิ
ขอบคุณมากครับ ผู้จัดการครับงบค่าอาหารเดือนนี้ต้องทำเลี้ยงทั้งหมดห้าสาขานะครับ
ค่ะ ทำไมเหรอคะ
ก็ค่าอาหารสาขาละ หนึ่งหมื่น บาททั้งหมดห้าสาขาก็เป็นเงิน ห้าหมื่น บาท แต่ในซองนี้มีมีอยู่หมื่นเดียวนะครับ แบบนี้ไม่พอค่าอาหารได้ไงครับ
ไม่พอ ก็ต้องทำให้พอ ตามงบที่ให้ไป แล้วก็อย่าบอกใครด้วยว่าได้แค่นี้ เดี๋ยวหนูจะแบ่งเงินให้
ไม่เอาครับผมไม่รับ แบบนี้มันโกงกันชัดๆ
งั้นก็แล้วแต่ ไม่เอา ก็ตามใจ หอมมากเลยอะรีบไปดูดีกว่า
จริง โหยลุงชาร์ตวันนี้มีเมนูอะไรพิเศษปะจ๊ะเนี่ย
กลิ่นหอมโชยไปถึงข้างในเลย
วันนี้ลุงมีแกงเขียวหวานจ้ะ
แค่ได้กลิ่นก็หิวแล้วอ่ะ
มามาต่อแถวเดี๋ยวลุงตักให้
จ้ะ เร็วๆ เออ ทำไมได้แค่นี้ล่ะจ๊ะลุง
นั่นสิคะ ไม่เห็นมีเนื้อเลย
นี่เขาลดงบทำอาหารเหรอคะ ทำไมถึงเหลือแค่ฟักกับน้ำแกงแบบนี้
เออ คือ
หนูเห็นสาขาอื่นเขาก็ลือกันให้แซ่บว่าพ่อครัวโรงงานโกงค่าข้าว มันเป็นเรื่องจริงเหรอจ๊ะลุง
อืม ลุงเป็นคนโกงค่าข้าวไปเองแหละ ลุงขอโทษนะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำไมไม่รีบกินข้าวกัน คือ ลุงเขาบอกว่าเขาโกงค่าข้าวพวกเราไปค่ะผู้จัดการ ฮะ ลุง นี่ลุงโกงจริงเหรอ ลุงทำแบบนี้ทำไมคะ แบบนี้มันต้องโดนไล่ออกนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันไม่เชื่อว่าลุงชัดจะเป็นคนโกงค่าอาหาร
ใช่ค่ะ วันก็ไม่เชื่อ
พวกเราทำงานกับลุงชัดมาตั้งนาน ลุงชัดไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้ จนกระทั่งผู้จัดการเข้ามาทำงานในโรงงานนี้
นี่เธอพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า ลุงชัดเขารับผิดแทนผู้จัดการยังไงล่ะคะ
เธออย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ไม่งั้น ฉันจะไล่เธอออก
ฉันไม่ได้ใส่ร้ายค่ะ แต่ผู้จัดการนามสกุลเดียวกับลุงชัดไม่ใช่เหรอคะ
นี่ เธอรู้ได้ไงอ่ะ
ก็พวกเรา ได้ยินที่ผู้จัดการคุยกับลุงชัดไงคะ
ผมจะไปฟ้องสำนักงานใหญ่ว่าผู้จัดการโกงเงินค่าอาหารโรงงาน
ก็เอาสิ อยากให้ลูกสาวตัวเองโดนไล่ออก ก็เอาเลย ที่ผ่านมา พ่อก็ไม่เคยรักหนูอยู่แล้วนี่ พ่อ ชีวิตหนูลำบากมาเยอะแล้วนะ พ่อรู้ไหม ตอนนี้หนูเป็นหนี้มากมายแค่ไหน หนูหาเงินไปใช้หนี้เขาไม่ได้ เขาจะมาเอาเรื่องหนู พ่ออยากให้หนูเป็นแบบนั้นเหรอ
พอฉันได้ยิน ฉันก็เลยโทรหาคุณแพรวา ให้ค้นประวัติของคุณ
คุณแพรวา เลขาท่านประธานเหรอ นี่เธอกล้าโทรหาคุณแพรวา ให้ค้นประวัติฉันได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ
คุณแพรวา
เพราะคุณนุชเขาคือลูกสาวท่านประธานไงล่ะคะ
ฮะ ลูกสาวท่านประธาน เป็นถึงลูกสาวท่านประธาน แล้วทำไมถึงมาเป็นสาวโรงงานแบบนี้ล่ะคะ
ฉันก็แค่จะมาฝึกประสบการณ์ชีวิต ก่อนจะมาดูแลกิจการต่อจากคุณพ่อ ก็แค่นั้นเองค่ะ
บิวขอโทษนะคะคุณนุช บิวแค่รู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัว คุณไม่มีสิทธิ์มาให้คนอื่นโกหก หรือรับผิดชอบแทนคุณ ฉันไล่คุณออก
ไล่ออก
ใช่ ไปเก็บข้าวของ แล้วออกไปจากโรงงานฉันเดี๋ยวนี้
คุณนุชคะ
ไปดีๆ หรือให้ฉันเรียกรปภ
ไปก็ได้
คุณนุชครับ ลุงต้องขอโทษแทนลูกสาวด้วยนะครับ ลุงจะขอรับผิดชอบ ด้วยการลาออกเองครับ
ไม่ได้ค่ะ ฉันจะให้คุณลุงไถ่โทษ โดยการห้ามลาออก แล้วก็อยู่ทำอาหารอร่อยๆให้พวกเรากิน ตกลงไหมคะ
ตกลงครับ ลุงขอบคุณคุณนุชมากนะครับ ที่ให้โอกาสลุง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน